ให้ทุกที่ดีกว่า จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู แบบไหนจะจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจรัก หัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจ รอให้เธอรักมา จับไม่ได้จับไม่ได้เล่นไม่ทันจับไม่มั่นจับไม่มั่นคันที่ตายอยากจับแพะมาช่วยแกะว่าจับเขาคู่กันแล้วมันจะดีไหมไม่ชอบพลาดจับตาสองมือบ้างว่าจับปูจับปูเสร็จก็ต้องมั่งสำนวนไหนไม่โม้สักอย่างไม่เท่าเอารักมาจับใจ เอา เอารักจริงว่าจริงว่านั้น จับให้ทุกที่ดีกว่า จับตรงนี้ ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู แบบไหนจะจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักมา จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนจับมาจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน จับตรงนี้ ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนเธอมาจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน จับใจก็เธอน่ารักจับใจ จะรู้อะไรมากกว่า
สวัสดีครั้งครับผมพี่น้องสุพรรณบุรี
ขอเสียงดังๆให้กับพรีเซนเตอร์ของเรา NadechYaya
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดี NadechYaya ด้วยโอ้โหกับน้อง
ไม่เหลือเกินอ่า
NadechYaya เลย หล่อไหมครับ น่ารักไหม โอ้ยดูแฟนคลับเขาแน่นอนจริง
มาแน่นเลยนะฮะ
นะฮะเอาล่ะวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ
NadechYaya ครับกับที่สุพรรณบุรีกับบรรยากาศของมหกรรมจับใจ
โอ้ มาแล้วไม่ผิดหวังเลยครับผมเพราะว่าก็เออเป็นแฟนตอนนี้ต้อนรับด้วยอากาศที่เย็นสบายมากๆเลยนะ
ถูกต้อง
อ๋อครับครับ
ดีใจมากๆวันนี้ก็ขอบคุณจับใจนะที่จัดมหกรรมจับใจนี้เกิดขึ้นและเป็นแฟนสุพรรณได้มา
อ่ะ
enjoy eating enjoy listening enjoy singing อะไร
ครับ อ๋อ
อ่า enjoy หมดเลย
ครับผม
enjoy จริง
นอกจากแสดงการละครเก่งแล้ว
อ่า
ร้องเพลงก็เพราะ
โอ้โหสุดยอด
เรื่องเต้นเมื่อกี้ก็ไม่ธรรมดา
อ่าเอาจริงเหรอ
เมื่อกี้นี้เอ้าท่าไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว sample ให้ดูหน่อยอ๋อนั่นน่ะ
อ่านี่ ปั๊บปั๊บ
โอ้โหนี่สายตาสายเตอไปหมด
ข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวเต้นไปกับพร้อมกับพี่ NadechYaya โอเคไหม
เราจะเก็บภาพเราจะเก็บภาพเอาไว้
เดี๋ยวจะไปตัดออกโฆษณาให้จังหวัดอื่นๆเขาอิจฉากัน
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพี่ NadechYaya จะสอนเต้นให้กับพวกเรา
อ่าพี่
ครับ
ถ้ามากำจับใจเพลงจับใจนี่แหละ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วด้านล่างจำกันก่อนนะฮะว่าเต้นยังไงบ้าง
เอาละครับ
อ่ะพี่
อ่า
NadechYaya เดี๋ยวผมรบกวนนิดนึง
ครับผม
สอนท่าเต้นจับใจให้เราดูหน่อย
ได้ครับ
ยังไงบ้าง step
ง่ายๆครับเสร็จไม่ยากครับ
ครับ
ชี้ขวาชี้ซ้าย
ชี้ขวานะฮะชี้ซ้ายนะฮะ
ซ้าย
แล้วเข่าพร้อมหัวใจ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะลองทำดูนะฮะชี้ขวา
ข้างล่างข้างล่างชี้ด้วย
ชี้ซ้าย
ชี้ขวาชี้ซ้ายเอาหัวใจขึ้นมายกเข่าไป
หัวใจ ขวาซ้ายแล้วหัวใจนะฮะ
อ่า
อ่า
โอเคด้านล่างได้ไหม
ได้ไหม
ลองทำดูลองทำดูอย่าให้ไปโดนตาคนข้างๆ
ครับผม ใช่
ครับผม
เดี๋ยวจะตบกันตรงนี้
ใช่น้องบอกมีทุกอย่างยกเว้นที่เต้นกับพี่
อ๋อ
โยกมือโยกมือเบาๆได้
อ่า อ่า
อ่ะพร้อมแล้ว music มา
อ่ะโอเค
จับตรงนี้ ที่หัวใจ
ข้างล่างขยับด้วยขยับด้วยเฮ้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 
ยกหน่อยเอ้ายกหน่อยเอ้า เออโบกไม้โบกมือได้นะเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วมาดิ
เอ้า
เฮ้ย สุดยอด
ดีมากครับผมขอบคุณมากครับคนพยายามมาก ดีครับผมอ่
โอเค
ไอ้ยานะคผม
า
ขอบคุณด้านล่างนะครับผมที่ไม่ได้เต้นกันอย่างพร้อมเพรียงสักแอะเลย
ครับผม ใช่ครับผม
แต่เราก็เชื่อเข้าใจ
เราเข้าใจเราเข้าใจ
ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อที่
อ่ะถูกต้อง
นอกจากนี้พี่ณเดชน์มีท่าเต้นเก๋ๆแล้ว
อ่า
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
ไม่ได้มาคนเดียวเหรอ
ไม่ได้มาเปล่าๆมีเสื้อพร้อมลายเซ็น
ไม่ได้มาตัวเปล่ามีอะไร ไอ้ยะ
มาแจกให้กับทุกคน
เอาแล้วครับผม
ขออนุญาตครับ